ดีมาก
ครับ
ต้นฉบับตายตาหลับเลยสบายแล้ว
แกร่งทนทานพร้อมลุยงานตัวจริง เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้า แซด ที Plus ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน ยาแก้ไอตราอาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
คู่บุญญาบารมีศรีกษัตริย์ พระราชจริยวัตรสวัสดิศรี พระราชกรณียกิจพิสิทธวี องครักษ์ภูมิภักดีพไทย ลุสามมิถุนายนมงคลลาภ วันเฉลิมพระชนมพรรษามหาสมัย ปวงประชาพรั่งพร้อมน้อมดวงใจ ถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด และบริษัทในเครือ
โอ้โหคุณผู้ชมตอนนี้ไวรัสร้ายกลายพันธุ์ทำเราถอยไม่ได้แล้วนะครับ
แต่เราชนะได้ด้วยมาตรการต้านโควิด ใส่แมส เว้นระยะ มันทำความสะอาดมือ รักษาความสะอาด ทำทันทีวันนี้และทุกๆวัน จะกี่สายพันธุ์ก็ป้องกันได้ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์
อร่อยคู่ทุกมื้อที่บ้านกับโค้กไม่มีน้ำตาล
เจนลับ เอา
ร้อนเหนียวตัวขนาดเนี้ยใครจะไหว
ลองนี่ Protect ยูสุเซนกลิ่นส้มยูสุหอมยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง เย็นสดชื่น ใหม่แป้งเย็น Protect ยูสุเซน
มาพร้อมสบู่และครีมอาบน้ำ
ครั้งแรกของโฟโมสใหม่โฟโมสมัลติเกรนผสานธัญพืชรวม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง และอื่นๆ พร้อมโกโก้แท้ สารอาหารหลากหลาย
อร่อย
ใหม่โฟโมสมัลติเกรน ลองเลย
เธอเธอ
อ๋อ
ไม่กินปาก
สุขภาพช่องปากมีปัญหา ลองนี่คอลเกตเกลือสมุนไพรผสานพลังอย่างแม่นยำเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี สดชื่นสบายปาก สูตรใหม่ต้องลอง
เดตตอลช่วยฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียเชื้อรา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยปกป้องด้วยเดตตอล
ยาย่าชอบลองทรงใหม่ๆ แต่ผมพันกันจนขาดร่วง ต้องแพนทีนผสานสูตรโปรวิตามิน เพื่อผมดูแข็งแรง ช่วยลดผมขาดร่วงได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คราวนี้จะทำทรงไหนก็มั่นใจสุดๆ แพนทีน
ไดนาไมต์เฟรช ระเบิดความหอมเย็นสดชื่นในเม็ดเดียวไดนาไมต์เฟรช
มีอะไรเย็นๆหวานๆติดตู้เย็นไว้ ชื่นใจได้ทุกวันครับ
แล้วรู้สึกยังไงครับ
สมคำร่ำลือจริงๆครับ คือใช้แค่นิดเดียว แต่ปากสะอาดมาก มีกลิ่นหอม รสดีนะ ไม่เฝื่อนเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ตรงสเปคผมเลยครับ
ใส่ปุ๋ยมันควรสิใส่นาเดียวเท่านั้นใส่ไรเธอแล้วนะฉันคงยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังได้
จำง่ายขาวคาดแดง ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ความอร่อยที่คุ้นเคย กลับมาในรูปแบบใหม่ โยเกิร์ตชั้นดี รวมกับเจลลี่นุ่มหนึบใหม่วาวโยเกิร์ตสมูทตี้มิกซ์เจลลี่ อร่อยได้กิโลแคลไม่ถึงร้อย
ผมใส่ใจทุกก้าวของชีวิตเสริมด้วย Ensure อาหารสูตรครบถ้วนมีโปรตีน โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ ขอแนะนำ Ensure กลิ่นธัญพืช พร้อมใยอาหาร Ensure ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
บิ๊กซีดึงราคาลดเดือด เงาะราคาพิเศษ สามกิโลหนึ่งร้อยบาท โดฟแชมพูและครีมนวด ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่งช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที สองร้อย บาท และบิ๊กซีมินิช็อป สามร้อย บาท รับส่วนลด ห้าสิบ บาท ถึง ห้า มิถุนายนนี้ที่บิ๊กซี
ผิวคล้ำ มีริ้วรอย หน้าเป็นฝ้า จัดการด้วย สาม ขั้นตอน เซรั่มแครอทช่วยลดเลือนริ้วรอย เซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดด กันแดดแตงโม ผิวดูเนียนใส ผิวสวยพร้อมเสิร์ฟ จุฬาเฮิร์บสามซอง จุฬาเฮิร์บ
ผิวคล้ำ มีริ้วรอย หน้าเป็นฝ้า จัดการด้วยจุฬาเฮิร์บสามซอง ฟู้ดแพนด้าสั่งกิน สบาย เราพร้อมจัดให้ แอร์ซิงเกอร์ผ่อนง่ายอนุมัติไวที่ไลน์ซิงเกอร์คอนเน็ก
ก่อนจะไปร้องเพลง